เปิดแล้วเปิดแล้วตลาดดอกไม้สี่มุมเมืองยุคใหม่ โอ้โห ไม่มาไม่ได้แล้ววันนี้จะมาหาซื้อดอกไม้สายมูกันจ้า เขาตกแต่งตลาดใหม่ได้สวยงามกว้างขวางเดินสบายมากเลยนะ ทุกคนใครอยู่แถวดอนเมืองห้ามพลาดรีบมาเลยนะ แต่วันนี้นะคะเราจะมาเที่ยวกันที่ตลาดดอกไม้สี่มุมเมืองยุคใหม่ค่ะ ที่มีคำว่ายุคใหม่เนี่ยเพราะเขาพัฒนาพื้นที่ตลาดให้ใหญ่สวยและสะอาดมากขึ้นนั่นเองค่ะ และที่ตลาดเขาก็แบ่งโซนไว้ชัดเจนเลยทำให้เราหาของได้ง่ายมากขึ้นเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซนดอกไม้ไหว้พระโซนดอกไม้ประดับโซนดอกไม้จัดช่อมาลัยต่างๆ หรือสังฆภัณฑ์เรียกได้ว่ามาที่เดียวครบจบเอาอยู่เลยเพราะเขาเป็นแหล่งรวมดอกไม้หลากหลายชนิดแล้วก็ของไหว้ต่างๆ ร้านนี้มีกระทงที่ทำมาจากอาหารปลาด้วยนะคะ create น่ารักมาก
ใช่ขนมค่ะทานได้
ที่เขาไหว้พระพิฆเนศกันไงอันนี้
ใช่ค่ะลูกค้าจะได้ชื่นใจเวลาซื้อไปแล้วลาทานได้ของที่ร้านทานได้จริงๆใช่ค่ะ
แล้วก็นี่นกคู่ อันนี้ พระแม่
ถ้าหมายพระแม่รัศมี
สวยมากเลย
มีสีแดงก็ได้พระแม่รัศมีสีชมพูได้หมดพระพิฆเนศของที่ร้านเป็นขนมอร่อยทั้งหมด
น่าทานมากแล้วกล่องนี้ประมาณเท่าไหร่อะคะ
อยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะ
โอ้ก็ไม่แพงเลยนะคะ
ตกลูกละสามสิบบาท ถ้ามันสามสามถ้ามันตกลูกละสามสิบเก้าสามยี่สิบเจ็ดเราลดอีกยี่สิบบาท เพราะว่ามันใส่กล่องเดียว
งั้นเดี๋ยวขอลอง
เนี่ยก็จะเป็นทรงเนี้ยค่ะถวายพระแม่พระมาอา ท้าวเวอาพระพิฆเนศอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นโมทกะ แต่ว่าเราไม่ทำเป็นลาดูเราทำเป็นดอกบัวแทน แล้วแบบก็จะไม่ซ้ำ
ค่ะ สวยมากจริงๆเดี๋ยวจะลองนะที่เขาบอกว่าให้ลองชิมขนมอันนี้
ได้ลองชิมได้ค่ะ
ที่เขาอบควันเทียนเองเลยนะคะ สวยมากเลยไม่กล้ากิน ลองดูนะคะ อืมอร่อยมากดูด้านใน
ใช้เวลาอบสิบแปดชั่วโมง
อร่อยมากเลยค่ะ โอ้ ของสดใหม่ทุกวันเลยใช่ไหมคะคนนั้น
ใช่ค่ะ ไม่มีของค้างเขามีเท่านี้ เพราะแม่ค้าทำเองไม่มีเยอะ ของเราไม่ได้ใส่สารกันบูดอยู่ได้อยู่ในตู้เย็นได้ห้าเดือน
ก็คือมีทุกเทพเลยใช่ไหมคะที่นี่
มีค่ะ แวะมาสั่งได้ โบทกะลูกใหญ่ก็มีลูกละโล
เยี่ยม ไปค่ะเดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อขอบคุณนะคะคุณพี่สวัสดีค่ะ มาทานได้ด้วยนะคะ
ตอนนี้ใกล้เทศกาลลอยกระทงตลาดก็คึกคืนมากเลยไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าลูกค้านะคะ ที่สำคัญนะ ใครจะมาช็อปช่วงกี่โมงก็ได้เพราะตลาดเขาเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
มาเจอดอกดาวเรืองถุงนี้ถุงละแค่ สี่สิบ บาทเท่านั้นค่ะทุกคน ก็คือตลาดนี้นะคะอย่างที่บอกก็คือเขาแบบเป็นตลาดทั้งขายปลีกและขายส่งนะ ขายปลีกก็ราคาไม่แรงเลยนะคะ อย่างอันนี้ทุกคนค่ะ หลาย ๆ ที่เขาก็ซื้อไปร้อยทำพวงมาลัยกันเนาะ ก็คือแค่นี้หนึ่งร้อยบาทนะคะทุกคนค่ะ ใช่ไหมคะหนึ่งร้อยบาทเนี่ยได้ถึงสามถุงเลยค่ะ คือแบบว่าราคาดีงามมากและอย่างหนึ่งคือเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะทุกคนค่ะ จะมาตอนเช้ากลางวันตอนดึกได้หมดเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูกันโซนอื่นกันต่อเลย
ตลาดสี่มุมเมือง หลายๆ คนคงจะรู้จักชื่อนี้กันดี ชื่อนี้อยู่คู่คนไทยมายาวนานกว่า สี่สิบ ปี เป็นตลาดค้าส่งผักผลไม้ของสดชั้นนำของเอเชีย
อันนี้สวยมากเลยอ่ะแค่สิบบาทเอง ให้ดูความสดเลยดูเห็นเห็นน้ำน้ำไหมเสร็จแล้วค่ะพวงมาลัยที่พี่เขาร้อยเมื่อกี้นี้นะคะ สวยมากเลยค่ะทุกคนค่ะมาดูใกล้ๆค่ะ โหตัวนี้นะคะเป็นดอกดาวเรืองสีขาวนะคะและตกแต่งด้วยดอกบัวสีชมพูนะคะอันนี้ก็คือไหว้ได้ทั้งพระแม่กาลีแล้วก็พระแม่ลักษมีเลยค่ะ แล้วก็ร้านพีเตอร์อีทมะลิสดนะคะนอกจากมีดอกไม้สวยๆในราคาที่แบบคุ้มราคาแล้วนะคะก็จะมีขนมนะคะที่เอาไว้ไหว้องค์พ่อนะคะหรือว่าองค์แบบเทพนะคะต่างๆเลยนะคะมาดูกันค่ะมีหลายแบบมากๆเลย อันนี้นะคะขนมพวกนี้เนี่ยจะบอกว่าทำยากมากๆเลยนะแต่เป็นราคาแค่หลักสิบเท่านั้นนะคะทุกคนค่ะก็คือเป็นการสร้างอาชีพให้กับคนทั่วไปด้วยนะคะใครอยากจะแบบมารับไปซื้อแล้วก็ไปขายต่อนะคะก็จะมารับที่ร้านนี้เลยค่ะแล้วก็สามารถที่จะแบบไปทำอาชีพต่อได้เลยนะคะก็คือทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีกเลยนะ ถูกและดีซื้อไปใช้เองก็คุ้มซื้อไปขายก็ได้กำไรแน่นอนแถมเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ อันนี้เป็นโซนดอกไม้นอกนะคะ สวัสดีค่ะ วู้ ช่ออย่างเท่าไหร่อะคะพี่ เท่าไหร่นะ ร้อยยี่สิบ ทุกคนอันนี้แค่ร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นเองได้เยอะมาก ดอกไม้นอกนะคะให้ดูใกล้ๆนี่ อันนี้ดอกอะไร อะไรนะ สตาติก <laughs> ดอกนี้น่ารักมากเลยค่ะพี่ก็บอกว่าชื่อดอกแว็บนะคะเอาไปจัดแต่งดอกไม้น่าจะสวยมากแล้วคือโซนนี้จะเป็นโซนที่เราสามารถมาเลือกดอกไม้เองได้นะแล้วก็สั่งให้เขาจัดตกแต่งช่อตามที่เราต้องการได้เลยแบบใครแบบว่าครบรอบวันแต่งงานอยากได้ดอกกุหลาบเน้นดอกกุหลาบหรือเน้นดอกคาร์เนชั่นอะไรก็ว่าไปนะคะอ่ะอันนี้กำละเท่าไหร่คะ สองร้อยบาทอันนี้สองร้อยบาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นโซนดอกไม้ประดับนะคะมีดอกไม้หลากหลายชนิดให้เลือกเยอะมากๆเลยนะคะ สวยมาก ว้าว ดอกไลเซนทัสทุกคนรู้ไหมคะว่ากำเนี้ยแค่หนึ่งร้อยหกสิบเท่านั้น ราคาส่งก็ถูก ราคาปลีกก็ถูก ต้องรีบมาเลย ก็วันนี้นะคะปุ๊กก็เดินทางมาไหว้พระแม่ลักษมีนะคะ ตรงใกล้ๆเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ ก็หาที่ไหว้กันนะช่วงกลางคืนก็จะมีท่านประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ได้ดอกไม้นะคะพวงมาลัยสวยๆจากที่ ตลาดสี่มุมเมืองที่เราไปกันมาวันก่อนเนาะก็คือร้านพี่เต้ยอีทมะลิสดนะคะ แล้วก็มีขนมไหว้มาด้วยนะคะ ก็พระแม่ลักษมีนะคะ ก็คือเป็นเทพแห่งความรักนะคะ แล้วก็ความมั่งคั่งความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาขอพรท่านค่ะไปค่ะ